อิเซกิสาขาชุมแพขอนแก่นนะคะ เราก็พาลูกค้านะคะ มาดูทุกลูกค้าทดลองใช้งานจริงนะคะ คันนี้ส่งมอบ NTZ สองสองเจ็ด นะคะ นี่อ่าใช้งานจริงนะคะ คุณยิ้มได้เรายิ้มด้วยนะคะ อิเซกิ NTZ สองสองเจ็ด Pro นะคะ ซื้อหนึ่งคันแถมหนึ่งคันนะคะ อันนี้ซื้อจริงนะคะอ่ารีวิวจากลูกค้าใช้จริงนะคะ โอเค
ที่บอกว่าแรงนะครับผม ก็เรียกว่าพอดีแล้วก็แรงนะครับผมเนาะ
อ่ะ เยี่ยมไหมคะ ขออนุญาตสอบถามสักครู่นะคะ ตัวนี้ด้วยน้ำหนักตัวของเขานะคะ มีโอกาสที่จะพลิกคว่ำไหมคะ น่าจะไหมหรือว่าไม่พลิกเลย
มันพลิกก็คือน้อยมากครับ เพราะว่าล้อหน้ามันจะกว้างกว่าไอ้
ใช่ค่ะ ด้วยล้อหน้าเขาจะกว้างกว่าล้อหลังนะคะแล้วก็ด้วยน้ำหนักตัวหนึ่งตันนะคะ
ครับมันจะกว้างแล้วกัน
พร้อมกับเวทถ่วงล้อนะคะ
ระดับ ครับ
ทำให้มีโอกาสน้อยมากในการพลิกคว่ำนะคะ อันนี้ลูกค้าใช้จริง confirm ไหมคะ
อันอันนี้เพิ่งลองใช้ค่ะลองไปดูค่ะไอ้ที่ว่ามันเอียงเพราะว่ามันไม่มีผลอะไรนะเพราะว่าไอ้ล้อหน้ามันกว้างแล้วมันขยับ
<laughs> ใช่ใช่
โอเคนะครับผมลูกค้าบอกใช้ดีนะครับ
ด้วยสรีระนะคะใช้ดีนะคะ โอเค
ครับ อ่า
อันนี้ confirm จากลูกค้าใช้จริงเลยนะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวขอให้ให้น้องน้องเซลล์มาถ่ายรูปวิวกับตรงนี้หน่อยครับ
ได้ค่ะได้
ถ่ายรูปกับพี่อ้อยหนะครับกับ